การประชุมครม.วันนี้กระทรวงการคลังก็จะเสนอมาตรการคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม5% ให้กับผู้ใช้จ่ายซื้อสินค้าผ่านบัตรเดบิตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะและก่อนการประชุมนายกรัฐมนตรีก็ได้เรียกประชุมคสช.เพื่อหารือสถานการณ์บ้านเมืองหลังจากที่มีคำสั่งปลดล็อกการเมืองให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมได้ค่ะ
ค่ะซึ่งการประชุมคสช.นี้นะคะก็เพื่อหามาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงของการหาเสียงของพรรคการเมืองไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งนะคะขณะเดียวกันค่ะก็เตรียมหามาตรการรักษาความปลอดภัยสถานที่สำคัญในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมถึงการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะไปติดตามจากคุณอัชราโพสีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณอัชราคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคุณจิราชาตาคะการประชุมคสช.นะคะยังมีประเด็นที่ต้องติดตามนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกสวในส่วนของคสช.จำนวน 9-12 คนนะคะขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยังคงปฏิบัติภารกิจตามปกติค่ะโดยได้เข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์กับหน่วยงานภาครัฐค่ะ ระหว่างเดินทางจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกบัญชาการนายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบคำถามหรือทักทายสื่อมวลชนนะคะซึ่งสื่อมวลชนเองก็ไม่ได้สอบถามคำถามใดๆกับนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีมีสีหน้าที่เรียบเฉยก่อนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาครัฐค่ะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมเข้าประชาสัมพันธ์กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วโลกและกิจกรรมไหว้พระ10วัดสืบสิริสวัสดิ์10ราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมเทศกาลข้าวไทยปี 2561 และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดแสดงผลงานจากผู้ประกอบการสตาร์ทอัพสายด้านสุขภาพและการแพทย์โดยนายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนประชาชนร่วมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคสช.เพื่อหารือถึงการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยสถานที่สำคัญที่มีประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้ยังคาดการณ์ว่าจะหารือถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกสวในส่วนของคสช.จำนวน 9-12 คนตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดเอาไว้และน่าจะประเมินสถานการณ์บ้านเมืองหลังมีคำสั่งปลดล็อกให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมได้เพื่อหามาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งในปีหน้า แต่ก็มีคำยืนยันจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีคำสั่งการใดๆเป็นพิเศษเนื่องจากสถานการณ์ยังคงอยู่ในภาวะปกติค่ะ
ไม่มีนะครับทุกคนก็คงจะ รู้ดีว่าอยู่กันแบบสงบไม่มีทุกคนประชาชนมีความสุขคงจะไม่มีใครไปสร้างสถานการณ์ นะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดที่จะดูแลกันนะ ก็คาดว่าไม่มี มีเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการอยู่แล้วในส่วนความมั่นคง นะครับ
ส่วนกรณีการขอเข้าสังเกตการเลือกตั้งขององค์กรระหว่างประเทศนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศย้ำจุดยืนไม่สนับสนุนเนื่องจากเห็นว่าประเทศที่เปิดให้เข้าสังเกตการคือประเทศที่ขาดประสบการณ์ในการเลือกตั้งทั้งนี้หากประเทศใดมีความประสงค์จะเข้าสังเกตการก็ควรใช้นักการทูตที่ประจำอยู่ในประเทศไทยค่ะ
มันเป็นศักดิ์ศรีของเรา ของประเทศเราแทนที่จะทำกันเองต้องไปเอาคนอื่นเข้ามาตลอดเวลาได้อย่างไรนี่ในพ.ศ. 2561 แล้วเป็นศักดิ์ เรื่องอะไร ต่างชาติมันจะเก่งไปกว่าเราในทุกเรื่องได้อย่างไร นะ จริงอยู่เราต้องเรียนรู้จากต่างชาติหลายๆเรื่องแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องและเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราต้องพิจารณาแล้วที่ผมได้กล่าวไว้
ส่วนวาระครม.นะคะกระทรวงการคลังเสนอมาตรการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ 5ให้กับผู้ใช้จ่ายซื้อสินค้าผ่านบัตรเดบิตโดยมีระยะเวลา 15 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2562 และกำหนดให้รับคืนภาษีมูลค่าเพิ่มได้สูงสุดไม่เกินคนละ 1,000 บาทซื้อสินค้าไม่เกินคนละ 20,000 บาทซึ่งเมื่อซื้อสินค้าแล้วก็จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตรเดบิตในเดือนถัดไปด้วยค่ะ ค่ะซึ่งขณะนี้การประชุมคสช.เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีกลับมาติดตามมติคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีในการประชุมคสช.และประเด็นทางการเมืองค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณอัชลาค่ะ